ไม่เจอพวกอุปกรณ์ขยายใครมา
หนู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  หนูหนูกำลังแบบว่าทดสอบท่ามีดคู่อยู่อย่างแบบว่าทำชอง
ต่อสู้กับใครกันแน่เลย หรือว่าป้าอยากชอบใช้ดาบคู่แหละแต่ว่า ตอนนี้มีแค่ดาบน้ำเงิน
เอ้ยเอาเอามาละดาบคู่หนูหนูมีดาบคู่นะสีม่วงสีม่วง
อ๋อเผาใช้ไปก่อนก็ได้หมายถึงว่าเผื่อเผาอยากลองใช้
หนูหนูไม่ได้จะใช้อะดิประเด็น
อ๋อโอเค
หนูแค่สงสัยว่าเหมือนว่าต้องไปเก็บรูนอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ดาบคู่มันจะแบบตีแล้วมันเป็นคลื่นวุ้ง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 อ่ะ
อ้าวแล้วพระไปทำดาบตกไว้ไหนล่ะมีสีอ๋ออยู่อ๋อมันเปลี่ยนดื้อๆเลยอ๋อเพราะเป็นดาบคู่เหมือนกัน แต่ป้ามีดาบธรรมดานะเผามีอาวุธสีม่วงยัง
มีจ้ะมี
โอเค
ไอกระบองบรูซลีนี่ไง <laughs> ที่ใช้เล่นอยู่เนี่ย
อ๋อ
จริงๆเกมเนี้ยไออาวุธตีมันก็ถ้าถ้าไม่นับถึงความสวยงามอ่ะมันเกือบจะเหมือนกันเลยแหละ ป๊าป๊านี่คืออะไรวะ
อ๋อนี่ไงเงาตามก้อนหิน
ป๊าป๊าเห็นกระต่ายทองตัวนี้ป่ะ
เฮ้ย แล้วเผาตีมันไปแล้ว
อ๋อ ได้กุญแจ กระต่ายทองได้กุญแจ ไม่สิเกม
แต่ว่าเกมเนี้ยมันเข้าใจง่ายเรื่อง item เร็วนะ
เฮ้ยป๊าป๊าไป
Let's go.
ยกเว้น rune
ไปไปนี่กันใช่รูนจริงๆรูนก็เข้าใจง่ายนะในความรู้สึกหนู
มันแยกมันแยก มันแยกพื้นที่ได้ดีอ่ะมันเลยรู้สึกว่าเออพอสักพัก
ก็ เก็บเก็บไป อ๋อ
พอสักพักก็ get ว่าอ๋อโอเค ประมาณนั้นแหละ
ป๊าป๊าไปเปิดเปิดห้องสมบัติกันป๊าป๊า
มันนั้นเออ โอเคอ๋อลืมไปว่ามันบอกตำแหน่งคิดว่าต้องวิ่ง
แล้วเกมนี้เขาก็ไม่ยอมวิ่งเหมือนคนอื่นนะแบบแบบวิ่งแบบก้มตัวลงไปก็ก็ไม่นะวิ่งแบบวิ่งสลังตรงเลยทำไมกลัวปวดหลังอะ ดูยากหรือเปล่าเหอะ ว่านายวิ่งอยู่หรือนายไม่ได้วิ่งอะ
Moonbane favors me.
อุ้ยป๊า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 ไม่ได้เก็บเกาะเลยนี่หว่าป๊าป๊าตรง นี้มีเกาะฟ้า
Here it is.
อ้าว ไม่ใช่ยังไม่ได้เก็บเกาะเลยล่ะยังหาเกาะไม่เจอเลย
Ah.
คิดว่าต้องลงเรือตลอด
เดี๋ยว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 ป๊าป๊าหนูเจอคน
The eye opens.
ไอ้ไผเพื่อนใครศัตรูฟ้า
ไม่รู้ไม่รู้หนูนัวหนูนัว หนู
เรียบร้อยตายหมด
หนูเน้นนัวใครเพื่อนกันศัตรูไม่รู้ตีไปก่อน
โอ้
เอ้จริงๆมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยหมายถึงไอ้กระบองสองท่อนเนี่ยมันตีแบบพัวพัวพาพูพาพูพาอยู่นะ น่ะป๊าแล้วเรามี
ว่าแต่ดาบฟ้าตกอยู่ไหนวะ
ห้องหีบสมบัติเนี่ย
อ๋อยังอยู่กับตัว
อ๋อแล้วก็ต้องรอระยะเวลาอีกใช่ไหมลืมเลย
มีเก็บลูกแพรมากินด้วย
เอ้ยแบบมาอัน อันอันนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่หรือเปล่าอ่ะป๊าป๊าเห็นกลางหน้าจอป่ะอันไอหลอดที่อยู่กลางหน้าจอนี่คือ มันคือหลอดไอ้นี่ป่ะมันคือหลอดอาวุธเราป่ะหรือว่าคือหลอดเกาะเรา ป๊าป๊าเห็นหลอดกลางหน้าจอไหมมันมีขีดขีดบอกอ่ะป๊าป๊าลองมาดูไลฟ์หนูแล้วตรงเป้าเล็งอ่ะเอออ้าว
ไหน ป้าไม่มี
ป๊าไม่มี
ป้าเห็นแต่ป้าไม่มี
It is fixed.
ป้าเห็นแต่ป้าไม่มี
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ดาบคู่ อีกชุดหนึ่ง เก็บดาบคู่อีกชุดหนึ่งแทนดีไหมวะ เก็บมาก่อนแล้วกันเอาเก็บไม่ได้
ดาบใหญ่ปะล่ะเผา ตานี้เล่นดาบใหญ่ เราก็ต้องนั่งอ่านอีกมีดสั้น โจมตีต่อเนื่องอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีเสียงอะไรตุดเด็ดขึ้น
มีดจริงๆหนูเหมือนจะมี quest ใช้มีดหรือใช้ดาบเดี่ยวเนี่ยหนูไม่ค่อยแน่ใจป๊าป๊าก่อป๊าไม่ได้เติมหรือเกาะหมด
นึงนะ ก้าวพริบตาลดพลังใช้เกาะไม่ได้เติม กระบวนท่าโจมตีกับขั้นสุดท้าย กระบวนท่าชาร์จมีดสั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงทิ้ง กระบวนท่าสองชั้นของกระบวนท่าชาร์จโจมตีมีดสั้นครั้งสุดท้ายเผาใช้มีดสั้นไม่มีสีทองด้วย
มันมันโจมตีเป็นยังไงอ่ะ มันไม่ได้โจมตีเป็นจึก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 ถูกต้องปะ
อืม นะคือ ฉันก็ไม่รู้
ป๊าป๊ามีคนมา
รอรอรอเข้ามาบู๊ในนี้เราเปิดก่อน อ๋อเผาจะไปเลยเหรอ นี่ไงมาแล้ว
นี่ไงแตกหนึ่ง โอ้โหพลังแห่งชาร์จดาบใหญ่มุมตึกทีเดียวตาย
เรียบร้อย ฮ่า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 อากิระจอร์นมรมทริก
ฮ่าฮ่าเอาจริงว่าป๊าเมื่อกี้คือ ตรงๆเลยนะมันฟุกส่วนหนึ่งคือหนูอะคิดว่ามันยังไม่เข้ามาใช่ไหมหนูกะจะคือหนูกดชาร์จไปแล้วเว้ยคือหนูต้องกดปล่อยหนูนึกว่าปล่อยแล้วไม่ติดขื่อข้างหน้ามันสไลด์ตัวออกไปแล้วฟันโดนตัวหนึ่งตายไปเลย
เออป้าตกใจนี่เปล่าบอกว่าตายแต่ตัวนึงป้าเดี๋ยวเนี่ยป้าเพิ่งกระโดดสลิงไป
ไอ้หนูก็ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ <laughs> ไม่แต่ดาบใหญ่แรงมากเลยว่ะดาบใหญ่มู่นี่คือฟันทีเดียวตายเลยถ้าเป็นเกาะขาวอะแรงไหมเปล่าวะ
เออใช่มี มี อันนี้ไม่ได้ใช้อ่ะ เอาแค่พลังโจมตีบวกสี่อันนี้ละกันง่ายดี แต่ว่าอยากอัพ กระเป๋าอีกนิดนึงจัง
ป๊าป๊ามีคนมามีคนมาอีกคนนึง
Enemies in the vicinity.
อ่ะปะปะซ่อนตัวอีกรอบหนึ่ง
ก้าวพริบตามีดสั้นอะไรอะ เราเรากลับเข้ารูเดิมป่ะนะ
เออ ใช่ใช่ซ่อนก่อนเลยนะกดที
มันมันมันไม่มีทางอื่นถูกต้องป่ะหมายถึงแบบมันไม่ได้เข้ามาจากข้างหลังเราได้ถูกต้องป่ะ หนูโจรมุมตึกนะถ้าอย่างนั้นน่ะแบบ กู <laughs> กูโจรมุมตึกเลยนะ
เนี่ยแล้วมันมีมันมีมันมีพุ่มไม้
Sharp as hate once more.
ให้ให้ซ่อนอยู่ข้างหน้าด้วย
ข้อเสียของพุ่มไม้คือชาร์จไม่ได้
อันนี้คือกวนมากอ่ะ
ถ้าชาร์จได้อีกอย่างนึงคือจะเร็วมาก
แต่เราต้องหนีแล้วเผามาเราไปอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เดินหนีมันเดินหนี
โอ้ โหโอ้โหวืดว่ะ
อ้าว
เสียใจ
โอ้มันป่ายอันตีไว้ อ้าวอ้าวชาร์จมาอย่างนี้ตายสิครับ
That
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว ใครเนี่ย
เอาใจเย็น
ใครเขาแจมเนี่ยเดี๋ยว
Your penance.
เดี๋ยวนะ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 
Repair.
ป๊าป๊าจับมันทุ่มไปก่อนนะ
ไม่ถึง มีตัวข้างหลัง
มันอยู่ไหนแล้วอะ
Covered and ready to kill.
มีคนนึงกระโดดหนีไปแล้ว
ใครอยู่ไหนบ้างวะตูงง อ๋อเขาสู้กันอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน เขาสู้กับเขาสู้กันเอง
The eye sees blood.
ฟ้าหลบไปเติมเกราะก่อน
อืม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  อื
I sell no lies,
มอันตีเราใช้ดาบใหญ่ขวด
หายไปไหน
only the painful.
หายไปตัวหนึ่ง
ไปไหนคนหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
เกือบตาย
เออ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 
เอา โดนแพรรี่สิครับ
โอ้โห ป๊าป๊าแพรรี่หนูดาบใหญ่ตุ้มเดียว
แพร รี่แพรรี
ลงนร่กไปเลย โอ้
ง้างมาตั้งแต่ขนาดนั้นใครจะไม่แพรรี่
เมื่อชนะศัตรูหนึ่งคนจะเพิ่มพลังโจมตีสาม อะไรสักอย่างเก็บนะ
เหรียญเหรียญนี้ก็ได้ไม่รู้จะทำไม เพิ่มขอบเขตการเสยกระบี่ไม่ กระบองสองท่อนไม่ ขั้นคอมโบที่สามแนวราบเกิดไอกระบี่อันนี้น่าสนนะเผา ดาบใหญ่มีของดาบใหญ่ด้วย
เดี๋ยวนะ
ไล่ล่าโจมตีแนวตั้งป้าไม่ได้ใช้เกือบทุกอย่างเลย
หนูหนูเห็นอันหนึ่งที่หนูรู้สึกสนใจนิดหน่อย
There is not
มันคือเมื่อใช้ง้าว
The shadow will shortly begin to spread.
จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการโจมตี ง้าวเหรอ กลับเข้าห้องเดิม
พูดจริงดินี่จะเป็นโจรมุมตึก ล่อศัตรูสี่ห้าตัวตรงเนี้ยนะ
<laughs> ใช่แล้วไม่ไปไหนงั้นแหละ
แล้วอาวุธป้าตกด้วยนะแต่ป้ามีดาบคู่สองชุดไง ตกชุดหนึ่งใช้อีกชุดหนึ่งต่อ <laughs> โอ้สุดยอดช็อตเมื่อกี้
The shadow thickens.
เรา เราอยู่มันตรงนี้ แป๊บนึงนะอยากหาง้าวอันสักอันหนึ่ง
อ้าว
ไม่ใช่ง้าวคู่ต้องเป็นง้าวเดียวอ่ะ ไม่มีใช่ไหมแล้วก็ไม่มีใครใช้ด้วยนะไอ้ง้าวเนี่ย อาวุธไม่ได้มีความง่ายในการใช้แบบปกติอยู่ในนั้นใช่ไหม
ง้าวเหรอป้าว่าง้าวเนี่ยดีเป็นอันดับ
เฮ้ยเจอเจอง้าวแล้ว
ต้นของป้าเลยนะ เพราะว่าง้าวมัน ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเงาคู่เงาคู่มันไม่เอาอ่ะเอาเป็นเงาเดียวไปละเงาเดียวดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า ตอนนี้ใกล้ถึงจุด เอ้า กดผิด
เออหนูยังไม่ได้
เอายาโลหิตเพิ่มดีกว่า
หนูยาเยอะหมดเลยนี่หว่าลืมเหมือนกันนะเนี่ยนี่หนูไม่มียิงสลิงไม่มีอะไรเลยนะเล่นอย่างสนุกสนาน
The eye open.
ด้วยตัวเปล่า เฮ้ยป๊าป๊าเอาจริงๆนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊านี่
มียาอยู่ตรงนี้นะ
Blessing
ใครอ่ะ
เฮ้ย โอ๊ย
I
ป๊าป๊าหนูกดอันติอยู่
Purify the souls of their filth.
ฮะ
Come, we fight.
ทำไมถึงบุกเข้ามาคนเดียวตอนที่เขากำลังช้อปปิ้งกันอยู่
โอ้ เฮ้ยมีสั้นทอง
ตกใจนะ
ขอบคุณมากป๊าป๊ามันมีกุญแจอีกสองดอกอยู่ในตัว
มีสั้นทองเลยด้วยงาน โอ้โห กะมาเปิดอะดิ โดนเปิดไปแล้วอะ
มันมีอะไรเนี่ยกระบวนท่าช้าทั้งสองเกิดการเปลี่ยนแปลง
แล้วทำไมมีเกาะสองอัน พอถอดทิ้งไว้อันหนึ่งเหรอ
ไม่ไม่น่าจะใช่น่าจะของศพ
เก็บกุญแจมาสักอันหนึ่งดูสิ อ๋อ อย่าเก็บเลย ลืมไป เก็บของใช้ดีกว่า
Ready for combat.
เฮ้ย skill ทาชิ
อ้าววงมาแล้วเหรอ ไปป๊าคงต้องเข้าวงแล้วล่ะ นี่คือศพเต็มเลยโจร <laughs> พลังแห่งโจรมุมตึก
เอา สวยเลย
จริงไหมดู
It is fixed.
เอาอย่าลืมเติมเกาะ
เฮ้ยมัน combo กันดีเหมือนกันนะระหว่างแบบ ulti ของตัวหนูที่แบบว่า
Fortunate.
stun ได้ใช่ป่ะ stun เสร็จปุ๊บชาร์จดาบใหญ่เลย เฮ้ยแบบป้าแถวนี้มี airdrop ด้วยอะ ด้านด้านซ้ายอะป้าเห็นว่าใน map เรา
เอ้าเหรอ
ไม่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้เสียงคนเลย
ไม่ใช่ อันนี้เดินมาซื้อของต่างหาก ปลามั่ว
มีดาบใหญ่ม่วงอีกอันหนึ่ง ไม่มีอะไรเลย จริงๆนะ
ไป
คือต่อจากนี้หนูอาจจะเล่น combo นี้เลยก็ได้นะน่าจะเป็น combo ที่สวยอยู่นะก็คือแบบตีปกติเนี่ยใช้เป็น ใช้เป็นแบบอาวุธอื่นเสร็จปุ๊บพอกด
โอ้ย
ulti stun ฝ่ายศัตรูได้เอาดาบใหญ่ออกมาชาร์จแล้วฟันอัดหน้าเนี่ย
ไปแล้ว
ทำงานหนูขอซื้อบ้างหนู รูนยังไม่เต็มเลยไม่อยากจะบอก กระเป๋าก็ยังไม่เต็ม
เป๋าป้า ยังเหลืออีกหลายช่องอะดิ เหลืออีกสี่ช่องรูนเหลืออีกช่องหนึ่งที่ยังเขาเรียกว่าอะไรนะ
The shadow will soon spread.
ยังไม่ได้อัปเกรด นี่อะไรอ่ะอ๋อแค่นี้มีกระบองอะเผากระบอง บองม่วง
อุ้ย บ้าบอ เอ๊ะหอกนี่นะไม่เป็นไร
อ้าวหอกเหรอ
ตาโจมตีเหมือนกัน ใช่
หน้าตาเหมือนกระบอง
มีไม่เหมือนกันแค่ตอนชาร์จอะหอกกับกระบองอะ
ไล่ล่า
The shadow spreads.
โอ้โห ถามจริงอ่ะป๋าดูท่าชาร์จของมีด กูคงได้ใช้อยู่อะ
อ๋ออ่ะฮะเห็นแล้วป้าลองแล้ว
โอ้โห เฮ้ยหรือว่าฝาประตูมันล้มแล้วมันใช้ได้แบบ skill หนูมันมี skill ทำให้ฝาประตูล้มไง
เออป้าจะบอกดาบคู่มีอันนี้เผา วิ่งอยู่เผาอยู่ไหนวะแล้วพอปล่อย
อ๋อหนูหนูเห็นแล้วแต่แบบมันหนูเคย
แล้วก็ขึ้นสัญญาณเตือน
โดนเป้ง แล้วตัวอ้วก็ลงไปนอน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อพุ่มอย่างนี้หลบไม่ได้อะ
Ah.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนมากป่ะป๊า
ใช่
Gaze upon my enemies.
เดี๋ยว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 มันอติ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 โดนสตันมาเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไง
ตูอันติสวนเมื่อกี้อันติแล้วฆ่าอ้วไม่ได้ใช่ไหม
อ้าว
เมื่อกี้อันติแล้วฆ่าอ้วไม่ได้ใช่ไหม เออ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 
แล้วสามตัว ไปไหนอ่ะป้าทุบแล้วไปไหนตัวหนึ่ง อ๋อยังไม่ตาย
เอากระบี่ออกมา ฟันหน้าเล
Too late to choose an epitaph.
ย นี่ไงร้านอาป๊าไปหนึ่งจังหวะ
ตายยัง จบไปแล้วมากัน
I needed that.
สามคนหาเรื่องมาก
เมื่อกี้มันตายป๊าป๊าฆ่าไปหนึ่งคนป่ะ
อะไรอ่ะ ปลาฆ่าไปหนึ่งคนใช่
โอเค จะได้รู้ว่าตายครบสามแล้ว กระบองม่วงอีกอัน
เดี๋ยวก่อนบุปผาคืนวิญญาณมีหอกมีปืนใหญ่ ซ่อมไอ้นี่ตัวเองก่อนเลย จะได้เก็บได้
อ๋อ เฮ้ยใครอะ ป๊าป๊าที่เสียงเหมือนเหมือนไอ้นี่ป่ะเหมือนเหมือนสลิงป่ะ
ปืนก่อน ยังยังแป๊บนึงนะไม่ได้ยิน แต่ก็น่าจะเจอคนบ้างแหละแถวนี้
ไม่รู้ช้อปปิ้งก่อนที่เหลือค่อยว่ากันก็ได้
ไม่กล้าช็อปเลยอ่ะตอนนี้
The shadow will shortly begin to spread.
พอเผาเตือน ปุ๊บ กลัวขึ้นมาเลย ช่างมันเถอะยังไงป้าก็ทำไม่ได้
ไอ ไอของชิ้นนี้มันมีประโยชน์อะไรวะ เมื่อเมื่อเมื่อตัวเราถูกสังหารน่ะมันจะปล่อยไอพิษเหมือนกับไอคนเมื่อกี้ออกมา เฮ้ย ของมันต้องไอ้นี่หรือเปล่า อย่างน้อยของมันต้องมีประโยชน์ตอนป๊าป๊า airdrop streamer เป็นไง drop กลางตัวเราเลย
The shadow thickens.
เฮ้ยน้องเก้าโอ้โหไม่ได้เจอกันเนิ่นนาน
ตกลงน้องเก้าหรือน้องสอง
เก้าสอง เอ่อศิลาปืน หลังจากใช้ยาโลหิตหรือผงก่อจะเพิ่มการโจมตีทั้งหมดภายในเจ็ดวิ และจะฟื้นฟูโอ้ ดูสวยอยู่เหมือนกันนะ มันมันหลบได้เหรอป้าตรงเนี้ยแบบแบบย่ออย่างเงี้ย
ไม่ไม่ได้หรอกแต่อย่างน้อยก็บังตาได้ คือเราไม่หายไปอ่ะ
แต่ว่า airdrop airdrop มาแล้ว
แล้วก็เข้าวง มีคนมามีคนมาเผา
ใช่เหรอป้า
อ๋อเผาเป็นคนโดดไป
ป้าป้าเกาะทอง แล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะแต่เป็นสีทอง หน้าไม้ฟื้นฟูโอ้โห กูถามจริง
They are
เอามามีคนแอทแทกมา
ป้าป้าคน ไหนวะ ตรงนี้ป่ะ
Enemies in the vicinity.
แป๊บนึงนะ
นั่น
The eye open.
อะไรอ่ะปล่อยน้ำ
Impossible.
โอ้โหมันใช้ท่าชาร์จมา
Too late to choose an epitaph.
ตายหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งข้างนอก
Colors. Let them know fear.
พอปาโดนอันติรออยู่
Your teammate is falling.
ตาย
ป๊าป๊าทำไมมันเป็น ตัวแบบ
Your rescue
The shadow.
ตัวอย่างนั้นวะป๊าป๊าเห็นตัวมันปะตัวแบบตัวใสๆอ่ะ
เออขอ อีกนิดนึง พอฟื้นชีพฟ้าทัน
There is no alternative.
กด E เพื่อช่วยเหลือ เอาเอาจะเอาเดี๋ยวเอานี่เราแชมป์แล้วเหรอเอาเมื่อกี้หนู
สุดยอด นะ เอ้า
เอา เดี๋ยว
เอ้าเหรอไม่ได้สนใจอะไรเลย
ใช่เมื่อกี้
ยังเก็บของ
คือเดี๋ยวคือสรุปเกมนี้อีกทีหนึ่ง เราเป็นโจรมุมตึกฆ่าไปหกเจ็ดศพแล้วหลังจากนั้นเดินมึนๆเจอคนมาสู้ฆ่ามัน แล้วระหว่างก็
แล้วมันก็เดินมาให้เรา
ใช่แล้วเราก็ไปเก็บ airdrop หนูกำลังไปเก็บ airdrop เจอฝ่าตัวไม่คน หนูกำลังคิดว่าจะออมแรงยังไม่กด ulti ด้วยซ้ำเมื่อกี้แล้วก็ฆ่ามันไปแล้วก็ป๊าป๊าตายเลยเดินไปชุบแล้วก็จบเกมชนะเฮ้ยอะไรวะ โคตรงง ได้เหรอ